ไป bet 10นะ มา75 บาทมาอยู่นะ ทำมาแบบนี้ไม่ไปแล้วดีกว่าคนนะ มาโอ้ย ไหลกันไปดูกันไปดีกว่าดูนะคือมาอีกแล้ว159 บาทคุณดูนะมาเต็มจอ3,000 กว่าเฮ้ยเอาว่ะเอ้ยเอาเลี้ยงว่ะคุณเรามาไล่มาตามดูกันนะเฮ้ยมาปังกันให้ดูนะ ปังก็ให้แล้วโอ้โห4,403 บาทคุณนะเรามาเล่นมาตามดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับฝากถอนนี่มันก็ตามนะไม่ต้องทำเธอด้วย1 บาท 2 บาท ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยใครที่เข้ามาแล้วช่วยฝากแล้วก็ติดตามคุณนะตอนนี้ผมก็อยู่กับนาวิ ize365 นั่นเองนะก็ขอมาลองมาเล่นมาตามดูก็ได้คุณนะ เราเข้าไปกันดีกว่าสล็อตเกมดีกว่าคุณนะ เอา อ๋อมาแล้วขอไปมาจากค่าย PG เลยกว่าคุณนะลองมาเล่นมาตามดูได้คุณนะมาเราก็ไปกับเกมอะไรดีเอ่ยคุณนะลองมาดูกับเกมตลาดน้ำเลยดีกว่าคุณนะ เรามาลองมาเล่นตลาดน้ำดูเลยดีกว่า ตลาดน้ำอยู่ไหนนะ นี่ไงปะ เราไปตลาดน้ำกันเลยดีกว่าคุณนะเข้ามาแล้วคุณนะ โอ้โห บ้า ขออนุญาตทุนตอนนี้ผมก็ทุนมี 1,000 บาทคุณนะขอไปญาตไป bet เยอะๆเลยดีกว่าคุณนะ bet 9ดีกว่า มาสัก10วันแรกจัดไปดีกว่าเปิดโปรไปเลยดีกว่าคุณนะ เอ้ยมาเปล่ามาเปล่าไม่มาก็ไป bet 10นะ มา75 บาทมาอยู่นะ ทำมาแบบนี้ไม่ไปแล้วดีกว่าคุณนะ มาโอ้โห ไหลกันไปดูกันไปดีกว่าดูนะคือมาอีกแล้ว159 บาทคุณนะมาเต็มจอ3,000 กว่าเฮ้ยเอาว่ะเอ้ยเอาเลี้ยงว่ะคุณเรามาไล่มาตามดูกันนะเฮ้ยมาปังกันให้ดูนะ ปังก็ให้แล้วโอ้โห4,403 บาทคุณนะเรามาเล่นมาตามดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับฝากถอนนี่มันก็ตามนะไม่ต้องถามเธอด้วย1 บาท 2 บาทก็เขาเล่นกันได้คุณดูเด้อไหลกันไปดูกันไปดีกว่าคุณดูนะ มาโอ้ยมาโอ้ย314 บาทคุณนะ โอ้โหมา เอ้ย1,827 บาทโอ้โห เอาเลี้ยงว่ะคุณนะเอ้ยมาปังก็ให้คุณนะเอ้ยมา2,513 บาทคุณนะเรามาเล่นมาตามดูคุณนะ โอ้โหมา โอ้โห เอาเลี้ยงว่ะคุณนะ ปังก็ให้มาขออนุญาตไปสักอีก10ตาดีกว่าคุณนะ มา เอาเลี้ยงว่ะคุณนะ เอ๊ะ เรากดเอาดีกว่าทีละครั้งดีกว่าคุณนะ เรากดทีละครั้งดีกว่ายังดีกว่านะคุณนะมา 80 บาทโอ้ยมา500เฮ้ย54 บาทคุณนะเอาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยมาดิ700กว่า เฮ้ย มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิเธอโอ้โห เอาเลยยังคุณนะลองมาเล่นมาตามดูคุณนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ท้ายก็ไม่เลยนะครับฝากถอนนี้ก็ตามนะไม่ต้องทำเทิร์นด้วย1 บาท2 บาทก็เข้าเล่นกันได้แล้วคุณดูเด้อมาอีก777 บาทคุณดูนะเอาเลี้ยมาคุณนะลองมาเล่นมาตามดูคุณนะมาอีก2,351 บาทคุณนะลองมาเล่นมาตามดูคุณนะมาเราขออะไรสักไปสัก2ตาดีกว่าคุณนะ เราไปสัก2ตาดีกว่าคุณดู โอ้โหมา98 บาทคุณดูนะเอาเลยมาคุณดูนะ มาดีโอ้โห แตกแบบรัวๆคุณนะ แตกแบบรัวๆคุณนะมาอีกแล้ว307 บาทคุณนะเอาลองมาเล่นมาตามดูนะ มาขออะไรน้อยสักตังคุณนะเอ้ยมาโอ้ยเปิดตาแรกก็600แล้วคุณนะเปิดตาแรกก็600แล้วคุณดูเอ้ยมาอีก3,000 กว่าว่ะเฮ้ย เบ็ดเก้าแม่งเอาเลี้ยงคุณดูนะเบ็ดเก้าแม่งเอาเลี้ยงคุณนะ4,000 กว่าคุณนะมาผมก็ขอจบคลิปอย่างนี้ดีกว่าคุณดูนะสำหรับใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับฝากถอนนี้ก็ตามนะไม่ต้องทำเทิร์นด้วย1 บาท2 บาทก็เขาเล่นกันได้แล้วคุณนะก็ขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบาย